สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับรถ VIGO CAB นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เปิดแคปได้ค่ะ วันนี้มาแต่งภายในครบชุดกันเลย เราจะมาให้ดูนะคะ คู่หน้าที่เห็นอยู่ ตึงๆ สวยๆ แบบนี้ เห็นแบบนี้เป็นงานชุดสวมนะคะ ชุดสวมกระชับ ตัดงานตรงรุ่นไม่ลอกไม่เสียเบาะเดิมค่ะ ที่เห็นอยู่ว่า ดูแนวตามตรงตะเข็บ เข้ารูป ไม่เลื่อนไม่หลุดไม่ไหลนะคะ สวยงาม ลักษณะพิเศษของหุ้มเบาะของเราคือ หนึ่ง เราใช้ด้ายไนล่อนนะคะ เบอร์ใหญ่เบอร์หนา สังเกตได้เลยค่ะว่าเส้นใหญ่หนาจริงๆ ไปเทียบกับชุดหุ้มเบาะหลากหลายยี่ห้อได้เลยค่ะ ว่าเรากล้าการันตีว่าเราไม่ได้ใช้ด้ายสปันนะคะ หรือด้ายเย็บผ้าทั่วไป เพราะฉะนั้นจะเหนียวทนกว่ามาก ส่วนด้านหน้าสัมผัสทั้งหมด ด้านหน้าตรงส่วนช่วงนี้เราใช้เป็นหนังลามิเนตนะคะ หนังลามิเนตเป็นแบบไหน เราจะให้ให้ดูค่ะว่า อยากรู้ว่าแต่ละที่ใช้หนังลามิเนตจริงไหม หนังอะไร หนาไหม พลิกดูได้เลยค่ะ ว่าจะมีหนังหนาหนึ่งมิล ฟองน้ำเกรด เอ ห้ามิล และงานที่ร้านประกบด้วยผ้าทีคอร์ด เราใช้งานสเปคแบบนี้จริงๆค่ะ ให้กับรถลูกค้า มีกระเป๋าสองข้างซ้ายกับขวาให้เรียบร้อยเลย ใช้งานได้ตามปกตินะคะ หนังลามิเนตของเราเป็นยังไง อันนี้คือหนังเกรดพรีเมียมทั้งหมดเลยของทางร้าน สามารถเลือกสีเลือกลายได้ หนังตัวนี้เป็นหนัง พี วี ซี เกรดพรีเมียม ต่างกับที่อื่นยังไง คือหนังของเราอะค่ะ เป็นหนังเกรดพลาสติกใหม่ ไม่ใช่พลาสติกรีไซเคิลค่ะ และตัวหนังหนาหนึ่งมิลเต็ม จะหนาทั่วเท่ากันทุกอันเลย และประกบด้วยฟองน้ำห้ามิล ฟองน้ำตัวนี้ก็มีหลายเกรดอีก แล้วแต่ว่าชุดหุ้มเบาะของแต่ละยี่ห้อเขาใช้แบบไหน แต่งานของที่ร้านเราใช้เกรด เอ ค่ะ เพราะว่าก็เหมือนฟองน้ำล้างจานมีราคาถูก มีราคาแพง คุณภาพก็ต่างกัน ย่อมต่างกันอยู่แล้ว ส่วนด้านหลังเราจะใช้เป็นรองด้วยผ้าทีคอร์ดนะคะ จะเหนียว จะทน ขูดออกมาจะไม่เป็นขุยยุ่ยง่ายค่ะ จะเห็นว่างานทั่วไปจะเขาจะใช้เป็นงานผ้าสปันบอลนะคะ พอผ้าสปันบอลเกิดการเสียดสีอะไรมากๆ ก็จะเกิดการเป็นขุยยุ่ยง่าย แต่ที่เห็นอยู่อันนี้ปลายเล็บขูด ไม่มีโอกาสยุ่ยง่ายเหมือนงานสปันบอลทั่วไปนะคะ นั่นคือเหตุผลทำไมเราถึงกล้ารับประกันการปริแตกการเย็บให้ถึงสามปี ก็คือเวลาเรานั่งก็จะมีจุดยืดหยุ่นตรงนี้ เป็นมีโอกาสทำให้ปริแตกได้ที่เห็นตามชุดสวมทั่วๆไป แต่เรากล้ารับประกันถึงสามปี เพราะเราหนึ่งเราใช้ด้ายไนล่อน และก็ยังใช้หนังลามิเนตตัวนี้ แล้วมาดูภายหลังกันค่ะ อันนี้คือเบาะแคปฟองน้ำฉีกขึ้นรูป ทั้งตัวนั่งตัวพิงนะคะ จะสังเกตได้ว่าลักษณะของหลังอ่ะพิงเอียงนะคะ ตัวนั่งจะเชิดขึ้น ยื่นออกมาประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือมือของผู้หญิงนะคะ เราก็ยังเปิดเครื่องมือการใช้งานได้ตามปกติ แยกได้ทั้งซ้ายและขวาได้ตามปกติเลยค่ะ ส่วนฟองน้ำฉีกขึ้นรูปของคาร์ไบต่างกับที่อื่นยังไง นี่เลยค่ะ จะเห็นว่าอันนี้คือฟองน้ำฉีดของทางร้านคาร์ไบนะคะ เราจะฉีดจากโมอุตสาหกรรมรถยนต์เลยค่ะ งานทั่วไปจะเป็นยังไง งานที่แถมจากโชว์รูมอะค่ะ จะเป็นแบบฟองน้ำแบบแบนแตะๆแบบเนี้ยค่ะ ใช้ไปสักพักก็จะมีอาการแบนแข็งนั่งไม่สบายค่ะ ดีขึ้นมาหน่อยร้านตามเบาะทั่วไปงานก็จะใช้เอ่อฟองน้ำอัดค่ะ ก็คือมาจากฟองน้ำพวกนี้แหละค่ะ เอาเศษแล้วก็มาอัดให้เป็นก้อน แล้วเขาก็มาตัดแต่งปั้นทรงกัน แต่งานของที่ร้านให้งานมาตรฐานค่ะ เป็นงานฟองน้ำฉีดจากโรงงานอุตสาหกรรมรถยนต์ทำมาตรฐานจะเห็นว่าฉีดมาทั้งชิ้นทั้งตัวนั่งตัวพิง แล้วข้างในอ่ะแข็งแรงมาก เพราะว่ามีโครงเหล็กวิ่งเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็เราก็จะใช้น็อตเอ่อยึดตรงข้างล่างตรงนี้นะคะ ฟองน้ำของเราตัวนั่งก็เชิดขึ้น ตามสัดส่วนให้ slope เข้ากับใต้รับน่องค่ะ เพราะฉะนั้นนั่งสบายขึ้นกว่าของเดิมแน่นอนค่ะ ส่วนปูพื้นนะคะ ของที่ร้านน่ะต่างกับที่อื่นยังไงก็มีหลากหลายยี่ห้อ ของที่ร้านจะใช้หนังตัวเดียวกับเกรดทำเบาะ เพราะฉะนั้น ทนค่ะ ทนมาก ว่าเราไม่ใช้หนัง พี ยู หนัง พี ยู จะทำให้ลอกล่อนง่าย จะเห็นพวกกระเป๋าก๊อปต่างๆ ใช้ไปก็เจอมีการล่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนงานของที่ร้านเก็บงานให้เรียบร้อย ตัดลงแนวเบาะแคปให้เรียบร้อยเลยค่ะ เพราะฉะนั้นมาที่ร้านจบครบที่เดียว ส่วนตัวใยเสริมเนี่ยค่ะ งานของที่ร้านก็สามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้ได้ค่ะ เป็นเหมือนกระดุมแป๊กๆ ถอดออกมาก็ล้างฉีดล้างทำความสะอาด ส่วนภายในก็ดูดฝุ่นเช็ดผ้าชุบน้ำเช็ด ก็เรียบร้อยเลยค่ะ อันนี้คือสีไวน์แดงนะคะของทางร้าน ชอบสีไหนแบบไหนเลือกได้หมดเลยค่ะ มาที่ร้านแต่งครบจบที่เดียวภายใน เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ หรือ ไลน์ แอด แอด คา เก้าสิบเก้า แอด คา เก้าสิบเก้า มีแอดนำหน้านะคะ เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงาน ผลิตกันอยู่ที่นี่ ครบจบในที่เดียวใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็ได้แบบงานแบบในรูปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ